อ่ะกูกินกล้วยค่าหิวกูไม่ขึ้นเลย
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
เฮ้ย
ซอมบี้
กูมีกระเป๋าแล้ว
ครับไปแล้วใช่ไหม
ไม่ กูเจอกระเป๋า
ดีละดีละ
อันนี้คือกูกำลังเดินไปใกล้ถึงแล้ว
เมื่อกี้มันมืดไอ้เหี้ยอยู่ดีสว่างเฉยเลย อ๋อ เมื่อกี้มันเมฆมันครึ้ม
เฮ้ยได้ยินเสียงไก่วะ เฮ้ยเจอไก่เจอไก่
ไหนวะโป้ กูลงมาตามถนนแล้วนะ
นี่ เออกูเชี่ยไปวิ่งไล่ไก่มา เดี๋ยวต้องเอาธนูอะ
มึงยังไม่เห็นหมู่บ้านใช่ไหม มึงกำลังขึ้นเนินอะไรงี้อยู่ใช่ปะ
ไม่เออกำลังใกล้ลงมาหมู่บ้านเจอบ้านเดี่ยวหลังหนึ่ง เงาเงา
ไอ้เหี้ยฝนจะตกว่ะ
ไงกูเห็นมึงว่าเอกใช่มึงวะ
เฮ้ย มึงเป็นใครอ่ะ
กูเจอปั๊มว่ะ
กูคือซานตาคลอสไง กูมาให้ของขวัญมึงละ ฮะ เฮ้ย มึงทำอะไรกูไอ้สัตว์ เฮ้ย กูจะ นกตก
แต่ดูเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้สัตว์ โอ้ย
มามีอะไรกูแดกวะ
นะเอ้ยไม่มีเฮ้ยเหี้ยอาวุธอันตรายไอ้เหี้ยอันนั้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอ้ที่นกนกมึงเห็นแล้วยิงนกดิ
เออหอกปลาไงอะหอกปลาไงอะ
ดี
ดี
จีเหรอต้องเล็งก่อนปะ
เล็ง pointer enter เข้าสู่
ต้องไม่ต้องเล็งไม่ไม่ต้องเล็ง
first person
อุ้ยหูเชี่ยโคตรโคตรโหด
เฮ้ยทำเหี้ยอะไรอะ ไอ้เหี้ยกูตกใจสัตว์เสียงดัง
อุ้ย
ฝนตกฝนตก
ไปเร็ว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 ไปไปเข้าบ้านก่อนไปเข้าบ้านก่อน
ฝนตก กูอยู่ปั๊มน้ำมันตอนเนี้ยกูเจอรถคันหนึ่งเว้ย
เดี๋ยวเขาไปเก็บ
แต่เป็นรถอีแตน
ตอนนี้กูอยู่เมืองตอนนี้กูอยู่เมืองอ่ะมึงมาเมืองเนี้ยคือ เมืองนี้เขาปลอดภัยไอ้เหี้ยเอกผม
ฝนตกแดดออกว่ะ
ดอกทานตะวันนะเก็บเมล็ดทานตะวันเนี่ย
มีด้วยเหรอ
อย่างนี้เลย
จังโก้อะ หรือว่าซันสแน็ค
จังโก้ไอ้นี่ไง sunflower นี่ไงเอกมาเก็บดิกระเป๋ากูขาดหมดเลยว่ะ
อ๋อเออว่ะมันจะตกพื้นนี่ว่ะลืมลืมลืม
นี่นี่เนี่ยเนี่ยไม่ไม่มึงกด search มึงกด search
มันเข้าตัวเหรอ
เนี่ยมีเต็มเลยว่ะดอกทานตะวัน
เสียวฟ้าผ่าเนี่ย
ถึงแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงก่อนค่อยบอกไอ้เหี้ย
ถึงก่อนไอ้สัตว์มึงจะถึงแล้วจะถึงแล้วหลายรอบแล้วเนี่ย
อยู่ไหนวะ
หมู่บ้านเนี่ยแหละ
ตรงไหนหมู่บ้าน
บีบเงี้ย มึงขี่แตนมาเหรอ
<coughs> ใช่ มันเจอพอดี
โอ้โหนี่ไงเนี่ยของไอ้นี่
มึงจอดรถไอ้เสียงดังหน่อย
มึง
มึงว่าเสียงดังไหม
สักพักโดนคนมายิงไอ้เหี้ย
มึง มึงมึงจะเงียบไหม เฮ้ยไอ้ยี่นี่ กูปานะกูกูปาใส่หน้ามึงจริงๆนะ ไอ้นี่ก็เปลี่ยนชุดไปเรื่อยอ่ะ เฮ้ยมึงกินอะไรอ่ะ
ทำไมไม่เห็นชื่อวะ
แบ่งกูมั่งดิ ขอกินบ้าง
เอาไปอยู่ตรงพื้นเนี่ย
ไหนวะโอ้ย
อัลมอนด์อัลมอนด์
ให้ เฮ้ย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 
เฮ้ยห้องห้องห้อง เฮล ด้านบนด้านบน
วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน
อืมอืมอืม
อย่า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 ใกล้กันอย่าใกล้กันเอกเลือดออก
อืม อืม
ไอ้ยอย่าเชี่ยเสื้อจันแดงอย่าอย่าอย่าตัด
เฮ้ย เฮ้ยนิดใส่ดิ
อ๋อมึงจะเป็นซานต้า
เฮ้เสื้อจันแดงเฮ้
เฮ้ย puppet eye ว่ะมี puppet eye ด้วย ชื่อจันแดงว่ะ โอ้โป้กู กูให้จ้า โอ้
ขี้ใส่วะ
อย่ามึงอย่าไปแนะนำการจะทำเหี้ยอะไรที่มันอุบาทแบบนั้นสิ
มึงจะมาบัมตูดกันไหม
อืมเซ็กซี่
อยากได้กางเกงอ่ะกูหากระเป๋าก่อนเอกกินป่ะ
อย่าบัม
เฮ้ย
กินโคกินโคลาป่ะ
ไหนวะ
นะมาซิแม็ก
ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ กิน กินว่ะ
อ่ะ ออกไปออก
มึงให้กู มึงก็ให้กูดีๆก็ได้เชี่ย
มึงโยนใส่
มึง มึงจะส่งน้ำให้กูมึงปาใส่หน้ากูเหี้ยเลยนะโคตรเหี้ยเลย ไอ้เหี้ยนี่ขับเดินนิดเดินหน่อยไม่ได้นะเขาต้องขับรถตลอดเลย
แล้วเจอ
เสียงดังไปหมด
ต้องเป่าแต่ด้วย มึงต้องเป่าแต่
เออ
อ่ะเพิ่มน้ำตาลในเลือดเนาะ
อะไร
เอาขนม เอาขนมไปกิน
โอ้ไอ้สัส
เน้นๆหน่อยไอ้กลมหัวเลย
สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วครับกับอาจารย์แดงกีตาร์
อาจารย์แดงกีตาร์เจ้าเก่า
จะเอตัวเอง
โป้มาเนี่ยเดี๋ยว
ตอนนี้มันเต๋อไม่เหรอ
เฮ้ยเร็วขนของเร็ว
ใส่รถไว้
เทกระจาดเทกระจาด
ไอ้เหี้ยมึงอยู่เฉยๆก็ดีแป๊บนึงนี่ ไปนึงแป๊บนึงมึงอยู่เฉยๆก่อนมึงอยู่เฉยๆก่อนมึงอยู่เฉยๆก่อน
เอาไปขึ้นขึ้นขึ้น ไปไปไปขึ้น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 
ขึ้นขึ้นเลยนั่งขึ้นเลยนั่ง
โดดโดด ไป ไป เอาเทกันงานเพื่อน
เทกระจาดเลย ทำได้ยังไง
ไอ้มันติด
เอาไว้
มุมกล้อง เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงโลเพเป็นคนพิการเลย นั่งรถเข็น
ดูดิอืดเลย
ไป
มึงจะพากูไปไหน ไอ้ มึงต่อต่อต่อกับรถแท็กเตอร์ไปให้
แรงตีน
แล้วไอ้นิดขับไปกูก็ขึ้นไปด้วย
เร็วเร็ว
เอ้ยเอกขึ้นดิเอกขึ้นเอกขึ้น
ขึ้นไงอะ
enter อ่ะ enter อ่ะ
Enter ไงวะ
ได้ปะ
กด F มันเป็น F แล้ว store อ่ะกดค้าง
ทำไม่ได้มึงลองขึ้นขึ้นหมด
Enter อ๋อ
ยังไงเออไป
ใหญ่ขึ้นได้ปะขึ้นสองคนได้ปะ
ได้ได้เนี่ย
มึงก็นั่งดีๆดิ
นั่งนั่งข้างบนนั่งข้างบน
ไม่ได้นั่งดีๆไม่ได้ นั่งอย่างนี้
เออ
<laughs> เกาะไป
คันที่รถ
รถคุณปู่
ไปไหนเนี่ยโซเฟอร์
นะเข้าป่าเลย
โอเค โอเคกูกู
เฮ้ยนี่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ย
<laughs> เหี้ยฉี่รถสัตว์
โอ้ยยังมึงอัดอั้นเหรอ
เอ้ยกูว่าลงล่างลงล่างดีกว่ากูอยากไปแม่น้ำ
ป้าป้า
เทกระจาด
ถ้าแล้วมึงขึ้นมาเกาะไม่ได้เหรอวันนี้
ไม่ได้
เอาเอาไอ้นิดร่วงไปแล้ว
เอาเอาเอา มึงจะชน
อ่ะกูลงไหมวะ
อะไรเนี่ยอันนี้ถึงหมู่บ้านใหม่เหรอ
กดไป ไม่ไม่ไม่ยังไม่เชื่อไม่ถึง
อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ยตัวระเบิดตัวระเบิด
เหี้ย
เฮ้ย โอ้ชิบหายแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งสู้ไม่ได้
อุ้ยอุ้ย ลุมดิ
เหี้ยมันอยู่ท้ายรถมันอยู่ท้ายรถ ไม่ระเบิดไม่ระเบิดอย่างนี้ไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดใช่ไหม
ซอมบี้
ไม่
เอาเอาเอา
เกิด
ระเบิดมันจะติดติด
อุ้ย อืมเอาตายแล้วนี่โหกากนี่หว่า
ไปตี
เปล่าวะ
ไป
ออกรถ
ตรงตรงเออตรงอย่างเดียวเลยตรงอย่างเดียวเลย เจอบ้านว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแวะแวะแวะ
เฮ้ยเคลียร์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 เร็วเร็วมาแล้ว เฮ้ยเจอปืนว่ะไอ้ห่าเลยกูขอ ขอลองยิงปืนสักนัดนะ
เออได้มันไม่มีคนหรอก
แต่แต่ไอสัตว์มึงก็อย่ายิงกูสิ มึงก็ยิงอย่างอื่นสิ
<laughs>
เมทัลสครับอ่าถ้ายิงเป็นแล้วก็โอเค ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถอ้าวสตาร์ทไม่ติดแล้วจบแล้ว มึงช่วยเข็นวะเนี่ย
เฮ้ยเป๋ามันเหว
มีเขียวอย่า panic เลย เฮ้ยประตูเปิดเองว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวหมู่บ้านจริงเหรอค่ายทหารเปล่า
ใครทหารใครทหาร
ค่ายค่าย ขอปิดตู้ก่อน
มาเตรียมยิงเตรียมยิง
กลัวอะไรอ่ะของดรอปดี
ค่อยๆไปค่อยๆไปเออค่อยๆไป
เยี่ยวก่อนเดี๋ยวเวลาจะยิงมันเยี่ยวไม่ได้นะ มันไม่ยิงให้มึงนะมันจะเยี่ยว ยี่เยี่ยวไอ้ฟอก
ไม่กินไม่เที่ยวแวะเยี่ยวอย่างดี
<laughs> เยี่ยวใส่หน้า มา
ที่อะไรกัน
เหงาขี้
ขี้ออกมาเป็น ขี้เป็นก้อนแต่นั้นก็ขับถ่ายดี
อืมขับถ่ายเป็นก้อนเลย เขาเหี้ยคนอุจจาตา
เข็นเดียวเพื่อนไปเข็นเอาเพื่อนไปเข็น
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ นี่มันโรงงานปลาซาดีนจริงๆไอ้เหี้ยกู search เจอแต่ปลาซาดีน
เฮ้ยก็มีปลาให้กินไง
ไอ้เหี้ยโหซอมบี้เต็มเลยซอมบี้เต็มเลยมาช่วยเคลียร์หน่อย มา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 
โอ้ไม่ได้แล้วเหี้ย
ค่อยๆค่อยๆมาค่อยๆมา
โอ้
เดี๋ยวใจเย็นค่อยๆไปค่อยๆไปเอาทีละตัวทีละตัวทีละตัว
โอเคตายหมด เฮ้ยแปะโปะแผลได้
นะ
อ่าเอาอะโลเวล่าไป
เออ ไม่ไม่แปะได้เลยไม่ต้องใช้โรยได้
เออเนี่ยการเลือดออกได้
ฟันห่างจระเข้
มึงมีอะโลเวล่าปะโปะ
ไม่มีไม่มี
นี่กู drop ให้ให้ในในบ้านในบ้าน
ไหน
กู drop เสื้อผ้าก่อนไอ้เหี้ยเปียก <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย
ไหนวะ
กูจัดตา
<laughs> อย่าขี้
เดียว
อย่าขี้ อย่าขี้